สวัสดีค่ะพี่น้องนี่มืออันนี้คือโครงการสองอัปเดตโครงการสองเด้อค่ะ ในป่าโป่งนี่ก็สิจงไว้ค่ะสิสิเอาไว้ค่ะ เอาไว้ถ้าเป็นเป็นธรรมชาติ กับปลูกผักหวาน อันนี้ผักหวานต้นนี้เป็นตอนกิ่งเด้อค่ะ ปีกว่า ก็ได้กินแล้วค่ะ สวยอยู่ แบบเพาะเม็ดค่ะ ในป่าเฮาก็สิเพาะเม็ด เพาะเมล็ดใส่ด้วยค่ะ จะให้เป็นป่าผักหวาน ป่าเก็บเห็ดค่ะ อันนี้มีเห็ดปวกเห็ดโคนค่ะ เฮาก็ล้อมไว้เขาเจ้าเขาเจ้าไถเอารถไถออกเบิดแต่ว่าพี่แป๋วบ่ออกค่ะ พี่แป๋วเป็นคนมักป่าไม้เพราะว่า มันสิต้านลมให้เฮาแหน่ สร้างความอุดมสมบูรณ์ นี่ค่ะ ประมาณสองงานที่ค่ะ ที่เป็นป่าโป่งจังซี่ค่ะ เฮาก็เก็บไว้เด้อค่ะ พี่น้อง ฝั่งทางนี้เฮาก็ทำเป็นสวน ค่ะ เฮาก็ปลูกมักทุเรียนค่ะ ใส่ ทุเรียนเฮาปลูกใส่ชายป่าจังซี่โอ้ยเพิ่นมักมักค่ะบ่มีปุ๋ยเด้อค่ะงามสัตว์โด่งๆขึ้น อาจสิได้กินก็บ่จักค่ะ แต่ว่าก็บ่กล้าเว้าแรงค่ะ กินบ่ได้กินก็บ่เสียใจค่ะอย่างอื่นอย่าง คือทดสอบความสามารถเจ้าของนะค่ะ ว่ามันสิเฮาสิปลูกได้ส่ำใด ก็เป็นคนบ่ได้มักทุเรียนส่ำใดค่ะเพิ่นตายก็คือปล่อยถิ้มสิบ่ปลูกอีกนะค่ะ นี่ค่ะทางนี้ก็จะเป็นขุดคลองสองเส้นนะคะมีเนื้อที่ไร่ครึ่งค่ะ นี่ค่ะ อัปเดตโครงการสองนะคะเบิ่งเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักค่ะพี่น้อง น้ำก็ล้นคลองล้นตะลิ่งเห็นบ่ สังเกตเด้อค่ะในสวนนี่ขนาดปลายเมษาหญ้าเป็นหยังคือเขียวแท้พี่น้อง เพราะว่าเฮามีคลองใส่ไก่แล้วเฮาก็ปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงค่ะเพราะว่าแถวนี้เป็นป่ายูคาเด้อค่ะเห็นบ่พี่น้อง ของเขาเจ้าเป็นป่ายูคาอันนี้มาเฮ็ดสวนซื้อพร้อมกันเขาเจ้าก็เฮ็ดสวนคือกันค่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปไผไปมันนะเพิ่นก็ ความสามารถไผมันเนาะ เพิ่นก็ขุดคลองคือพี่แป๋วอยู่ขุดแล้วเพิ่นเฮ็ดน้ำบ่อยู่ เพิ่นก็ปาถิ่มค่ะพี่น้อง แต่พี่แป๋ว พันธนัทเฮ็ดคลองใส่ไก่ค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องน้ำเต็มตะลิกเลยค่ะพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนบ่พี่น้องว่า นี่ค่ะ แถวนี้สิเป็น ขั้นคลองที่ขุดขึ้นก็เอามาเป็นคันแทนาทองคำเฮาก็ปลูกกกไม้ ปลูกกล้วยค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดคลองสองเส้นคือเก่าเด้อค่ะเพราะว่า โครงการแรกเฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้ผลอันนี้เฮาก็ กำลังตามรอยคือเก่าค่ะ แต่ก็สิ่งใดที่บ่ดีเฮาก็ปรับออก นี่ค่ะพี่น้อง นี่ส่วนป่าโป่งก็ประมาณสองไร่โอ้สองงานค่ะเพราะว่าที่งานครึ่ง ค่ะ มื้อนี้พี่น้องน้ำลวดตะลิงน้ำนี่แหละค่ะ กกไม้ก็สิอ่อน สดชื่นเลยค่ะพี่น้องมึงที่ละค่ะนี่ พี่น้อง มึงเนี่ยค่ะพี่น้อง ไอ้ไร เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องออนซ่อนบ่นี่แหละค่ะ คูคันแทนาทองคำ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก แต่ว่าคลองนี่เฮาบ่ทันเลี้ยงหยังอยู่ค่ะ กำลังพิจารณาอยู่ว่าสิเลี้ยงหยัง เพราะว่าช่วงนี้หัวอาหารปลาเพิ่นขึ้น ปลาอยู่ในคลองเดิมมันก็หลายแล้วก็พอได้กินแล้ว หรือว่าสิเลี้ยงแหนแดงก็บ่จักค่ะ สิเลี้ยงพืชน้ำก็บ่จัก กำลังพิจารณาอยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องออนซ่อนบ่ธรรมชาติบ้านนา มีคลอง มีน้ำ สิเกษียณแล้วก็เลยต้องสร้างธรรมชาติไว้พักผ่อนเจ้าของค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็เป็นต้นไม้คือกันเด้ค่ะ ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นสวนตรงข้ามนั่นค่ะ สวนเดิม สวนนั่นค่ะ ค่ะพี่น้อง ป่านั่นทางในป่านั่นก็คือเป็นป่าโป่งปลูกผักหวานค่ะพี่น้อง กะขุดคลองสองเส้นคือเก่าค่ะพี่น้อง เห็นบ่ คลอง นี่เห็นบ่ผักกะแยงเขาก็ปล่อยลงเลยจังซี่ซื่อค่ะ นี่นะคะ